ตำนานเรื่องเล่า ผีจ้างหนังที่คำชะโนด ก่อนดูอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะคะ เมื่อปีพ.ศ. 2532 ธงชัย แสงชัย เจ้าของบริษัทหนังเร่ เล่าว่าตนเองถูกว่าจ้างจากใครคนหนึ่งให้ไปฉายหนังกลางแปลงที่งานวัดที่หมู่บ้านวังทอง แถวป่าคำชะโนด ด้วยจำนวนเงิน 4,000 บาท แต่มีข้อแม้คือต้องฉายหนังให้จบแค่ตี 4ของวันใหม่ และต้องกลับออกจากหมู่บ้านก่อนฟ้าสาง โดยห้ามหันหลังกลับมามอง หลังจากที่วางเงินมัดจำเสร็จ เจ้าของหนังก็จัดแจงเตรียมอุปกรณ์สัมภาระ ฟิล์มหนังที่จะนำไปฉายไปกับลูกน้องอีก 4 คน รวมเป็น 5 คน โดยบรรทุกรถหกล้อมีหลังคา ออกจากตัวจังหวัดบ่ายแก่ๆ เดินทางถึงป่าคำชะโนดก็เริ่มมืด ระหว่างทางตามที่ผู้ว่าจ้างบอก ก็ไม่เห็นว่าจะเจอหมู่บ้านหรือคนที่จะมารับ จึงนึกว่าหลงกันระหว่างจอดรถว่าจะย้อนกลับไปดีหรือไม่ ก็มีผู้หญิงสองคนใส่ชุดดำมาร้องเรียกว่าจะนำไปที่วัด คนขับที่เป็นเจ้าของหนังก็รับขึ้นรถ แต่แกก็สงสัยว่าสองคนนี้โผล่มาจากไหนในที่มืดๆอย่างนี้ พาหนะอะไรก็ไม่มี เมื่อขับเข้าไปในหมู่บ้าน ก็ยิ่งชวนให้สงสัยใหญ่ว่าทำไมไม่มีเสียงลำโพงออกมาจากงานวัด ไม่มีเสียงหมอลำ หรือการละเล่นอะไรเลย พอไปถึงหมู่บ้านก็มีคนมารับ แต่แปลกว่าทุกคนจะใส่เสื้อสีขาวกับสีดำ ถ้าเป็นผู้ชายใส่ชุดขาว ผู้หญิงใส่ชุดดำ แยกให้เห็นชัดเจน แม้แต่เด็ก แต่ที่แปลกทุกคนจะทาหน้าขาวเหมือนกันหมด ใช้ครีมพอกหน้า เมื่อถึงที่แล้วทุกคนก็เริ่มตั้งจอภาพยนตร์ เดินสายไฟและเปิดเครื่องปั่นไฟ ระหว่างที่กำลังกุลีกุจอติดตั้ง ก็เริ่มเห็นผู้คนทยอยมานั่งดูหนัง แต่จะแยกชายหญิงชัดเจน ไม่นั่งรวมกัน และปกติของงานวัดจะต้องมีแม่ค้ามาขายของ เช่น น้ำ ขายถั่ว ขายปลาหมึกย่าง แต่ที่นี่กลับไม่มีแม่ค้าสักคน พอติดตั้งเสร็จก็เริ่มฉายหนัง หนังที่เอาไปฉายมีสี่เรื่อง เรื่องแรกเป็นหนังสงคราม เรื่องที่สองเป็นหนังตลกแอคชั่น เรื่องที่สามกับสี่เป็นหนังผี ระหว่างฉายคนพากย์ก็พยายามพากย์ยิงมุกตลกๆ แต่ก็ไม่มีใครหัวเราะหรือแสดงอารมณ์อย่างใดเลย ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ไปฉายที่ไหนคนก็จะหัวเราะตลอด จนเริ่มฉายเรื่องที่สามที่เป็นหนังผี สังเกตท่าทางคนที่มาดูเริ่มตั้งใจดู ทั้งที่บรรยากาศตอนนั้นก็เที่ยงคืนดูน่ากลัวมากๆ ระหว่างนั้นทางเจ้าภาพก็จัดข้าวต้มถ้วยเล็กมาให้ทีมงานฉายเพื่อกินกัน ทางทีมงานเห็นแล้วก็ละเหี่ยใจ มีแต่ข้าวต้มซีดๆกับก้อนเนื้อชิ้นเล็กๆ แต่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียน้ำใจ ทางทีมงานก็เลยกินกัน ปรากฏว่าเป็นข้าวต้มที่อร่อยที่สุดที่เคยกินกันมา หลังจากฉายหนังจบถึงตี 2ผู้คนก็แยกย้ายกันกลับ แป๊บเดียวก็สลายไปหมด ไม่มีใครเหลืออยู่เลย ทางทีมงานก็เลยเก็บอุปกรณ์ขึ้นรถ โดยมีผู้หญิงสองคนนั่งรถออกมาส่ง ก่อนจะล่ำลาก็จ่ายค่าจ้างที่เหลือซึ่งเป็นเงินเหรียญทั้งหมด พอออกมาส่งถึงปากซอยผู้หญิงสองคนนั้นลงจากรถ พอรถออกตัวคนขับที่เป็นเจ้าของหนังกลางแปลงหันกลับมาดูก็ไม่เห็นผู้หญิงสองคนนั้นแล้ว หลังจากกลับมาถึงบริษัท ธงชัยก็เกิดความสงสัย จึงไปเช็คประวัติกับผู้ว่าจ้างที่ถ่ายเอกสารให้ตอนวางมัดจำ ก็พบว่ามีชื่อนี้จริง แต่เจ้าตัวบอกว่าไม่เคยไปว่าจ้างใครให้ไปฉายหนัง ตามวันและเวลาที่บอก เมื่อสงสัยก็เลยสอบถามไปยังเจ้าอาวาสที่เอาหนังไปฉาย ทางเจ้าอาวาสก็บอกว่า ในวันนั้นที่วัดไม่ได้มีการจัดงานแต่อย่างใด แต่เจ้าอาวาสเล่าว่าในคืนวันที่เจ้าของหนังมาบอก ว่ามีการฉายหนังที่ป่าคำชะโนด จะมีเสียงซู่ๆเหมือนกับมีพายุพัดเข้ามาทั้งๆที่คืนนั้น ไม่มีลมใหญ่พัดมาจากไหนเลย ในที่สุด เมื่อถามกันจนเป็นที่เข้าใจก็ได้รับคำตอบจากชาวบ้านว่า สถานที่ที่ไปฉายคือป่าคำชะโนด สถานที่ลี้ลับที่ชาวบ้านเชื่อกันว่า เป็นเมืองพญานาค ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านวังทองนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตำนานเรื่องเล่าผีจ้างหนัง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะคะ